สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาพากันมากินกับข้าวหลายอย่างค่ะพี่น้องบอกบ่ถูกเลยค่ะ นี่ปลาทูค่ะพี่น้องปลาทูตัวนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลายอย่างกับข้าวค่ะพ่อแม่พี่น้อง แก้วก็มีซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้หน่อไม้หมกหม้อแหมแก้วบ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะมื้อนี้แก้วซื้อมา รู้สึกว่าแก้วบ่ค่อยสบายนี่ไอ้ไส้อั่วเฮาที่เฮาไปเที่ยวเชียงใหม่กันมานะคะพี่น้องข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวก็ซื้อมาค่ะพี่น้องแต่แก้วมักใส่กระติบเนาะก็ก่อนอื่น ก่อนใดก่อนเฮาสิมากินกันนะคะ พี่น้องก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แก้วแหน่เด้อจ้าแก้วเก็บหลักกิโลค่ะอยู่ค่ะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ขอกำลังแรงใจขอของขวัญปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสิได้บ่น้อของขวัญพี่ของขวัญปีใหม่จากพี่น้องแฟนคลับแม่แม่ค่ะ ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ยังสิแม่ค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะลงมือนำกันแซ่บๆเลยค่ะเบาๆลายย้ายห่างเนาะโอ้ยมือก็เต็มเต็มหน้าจอเลยค่ะพี่น้องมกมกหม้อใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องแซ่บผักก็มีมาหลายอย่างผักเมื่อวานที่แรกมื้อนี้ว่าอยากแก้วอยากแกงหน่อไม้เอ้ยบ่แม่นค่ะพี่น้อง แกงผักกาดดอกนะ ใส่หมูสามชั้นแต่ว่าแกไปหามาเจ้าบ่มีค่ะพี่น้อง อืมอืมบ่ค่อยเห็นเนาะอืมไส้อั่วเจเพิ่นมาขัวแล้วแม่พี่น้องแซ่บๆซื้อมาแล้วเพิ่นเอามาร่วนใหม่ร่วนเครื่องเคียงมาใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มรสชาติขึ้นไปอีกแซ่บแซ่บพี่น้อง เพราะว่าเราซื้อมาปกติเพิ่นส่วนมากสิเวฟเอาแม่นบ่คะแต่ว่าเราไปถามมันต้นตำรับเอ้ยไหลลงไหลลงพี่น้องมันค่อย ต้นตำรับมันก็จะบอกว่า ไปแล้ว ให้หั่นแล้วก็ไปขัวคล้ายๆหนาบมันไหมพี่น้องหนาบให้เครื่องเคียงมันร้อนนะบ้านแก้วเอิ้นว่าหนาบกระทะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แกงขั่วดอกผักกาด อันนี้เป็นแกงกะทิเด้แกงหน่อไม้กะทิเห็นปะ ต้องกินกับข้าวสวยแต่ว่า แก้วมีข้าวเหนียวแล้ว ก็เลยบอกเอาข้าวสวยก็ได้ แซ่บแซ่บ อันนี้เฮ็ดเอง แกงขั่วหน่อไม้เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง กระถินแก่ มื้อนี้รู้สึกว่า ร่างกายบ่ค่อย อำนวยค่ะพี่น้อง ปวดเนื้อปวดโตคือจั่งสิเป็นไข้เมื่อคืนกินยาแก้แพ้ไปสองเม็ด หลับคาโทรศัพท์เลยค่ะพี่น้องเพราะเรากินยาเนาะ ว่าสิตอบ เข้าไปดูหมู่ๆจักสองสามคนก่อนเลยมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดใหม่ค่ะ หลับคาของผู้ใดบ่รู้ เขาไปนั่ง เยี่ยมเยือนหมู่แหมเขาไปบ้านเที่ยวบ้านผู้นั้นบ้านผู้นี้แหมค่ะพี่น้อง หลับ บ่ไหว คือว่าแหละ ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดเนาะพี่น้องเนาะ คันเนื้อคันตัว เจ็บจมูก ได้หม่องกินข้าวนางเหมาะแล้วค่ะพี่น้องตั้งกล้องพอดี หัวขาดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นแต่หน้าแผ่แหว่อยู่กับกับข้าวบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดบ่ได้โซ่โตตนดอกเนาะกินข้าวเว้านัวหัวม่วนนำกันนะอืมมีปลาทูแต่ยังบ่ได้จกปลาทูอยู่จกแต่หมกหน่อไม้คือว่าคนมักกินหน่อไม้สมัยแก้วยังเด็กน้อยเนาะสิหมกใส่ใบตองนะพี่น้องหมกหน่อไม้มาเผาหามาได้แล้วก็เผาเผาเผาแล้วแม่ก็สิพาเคี่ยนเคี่ยนมันเป็นเส้นน้อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องสมัยก่อนยังบ่ทันรู้เรื่องเนาะใส่เข็มเด้อพี่น้องเข็มเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็ไปต้มต้มแม่ก็สิให้ไปเก็บใบยะนางมาขยี้ขยี้ใบยะนางค่ะพี่น้องขยี้แล้วก็ตำใส่ข้าวเบื่อหน่อไม้ก็จืดแล้วเนาะก็มาคนใส่กันบ่ต้องใส่น้ำยะนางหลายแม่บอกใส่หน่อยหนึ่งให้มันหอมนะพี่น้องแล้วแล้วก็เอาใบตองมาห่อห่อเฮ็ดเป็นหมกเป็นหมกเป็นหมกแต่เรายังน้อยแซ่บแซ่บแล้วก็มีไข่ต้มสมัยก่อนบ้านแก้วนาแก้วสิติดทุ่งติดน้ำแล้วก็เลี้ยงเป็ดยามมื้อเช้านี่ย่างหาเลาะเก็บไข่เป็ดนี่ขาวจากผากอยู่พี่น้องเอ้ยเมนูเด็ดก็คือต้มไข่เป็ดนั่นล่ะค่ะไปโรงเรียนไปก็ฟ้าวกลับมา กลับมาหยังหมู่หมู่อะกลับมาเขาเจ้าอะได้เล่นกลับมามาเล่นกระโดดเชือกกระโดดยางเนาะแก้วกลับมาแล้วมาเฮ็ดงานเด้พี่น้องพอเฮ็ดงานแล้วแล้วหมู่ก็เลิกเล่นพอดีบ่ได้เล่นจ้อยเป็นจั่งซี้คุมื้อคุมื้อ <laughs> จนบ่อยากเล่นว่ะ ได้เล่นกันตอนไปโรงเรียน ครูเพิ่นพักเบรกไหม ก็ได้เล่นช่วงนั้นน่ะ เขาเบิดแล้วห่อหนึ่ง กินไปเว้าไปห่อที่สอง มาชิมปลาทูตัวละห้าสิบบาทพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่ง อืม ใหญ่อยู่เด้ค่ะ คือซื้อตัว คือซื้อตัวใหญ่แท้ว่าซั่นว่า ตัวละห้าสิบบาทสิว่าแล้วเนาะ บ่กินตัวน้อยๆ บังเอิญว่ามื้อเช้านี้ย่างไปร้านขายปลาทูแม่ค่ะพี่น้อง ตัวน้อยมันเบิด มันเหลือแต่ตัวใหญ่ เจ้าก็เลยเอาตัวใหญ่ตัดสินใจเอาตัวใหญ่มากิน ตำแจ่ว ตำแจ่วไข่ต้ม ใส่น้ำปลาแดก ไว้มื้อหน้าก็เด้อ พี่น้องเคยกินบ่ แจ่วไข่ต้ม แซ่บแซ่บ ไปโรงเรียนหอไปสอบ ตำแจ่ว ตำแจ่วแล้วก็ ต้มไข่ ปอกไข่ลงไป เอาวางใส่ในโขถ้วยอันถุงอันที่เราใส่ แจ่วนั่นล่ะ ฮอดเวลาสิกินเนาะพี่น้อง บี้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  บี้ไข่ต้มอะ บี้แล้วก็ค้ำข้าวตุ้ยตุ้ย โอ้ย แซ่บ สงสัยเฒ่าแล้ว <laughs> เว้าเรื่องอดีตนะ เว้าเรื่องอดีต อิ่มแล้วเด้บาดทีนี้นะพี่น้องป้องปาย ก็ ขอฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้มีหยังก็มาเว้ามาพูดมาคุยกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ หลักกิโลแก้วก็ยังเหลือหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง จักสิได้บ่ได้เว้าแล้วก็ได้ฮอดปีใหม่เนี่ย คันหมู่พวกเขามาดูให้หลายๆแบบ ดูให้จักหน่อยสิก็คือสิฮอดอยู่ เหลือหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง หลักกิโลไหม ได้ก็พอดีเนาะฉลองปีใหม่เลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ก็ทำต่อไปว่าแต่แต่ก็ ตั้งเป้าหมายไว้เนาะ สิสำเร็จสิได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ขอฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แก้วในเด้อจ้ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็พอเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคน ที่ เข้ามาดูคลิปแก้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วเป็นกำลังแรงใจให้แก้วนะคะ ช่องน้อยๆช่อง panuipanoa น้อยๆค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่ล่วงเกิน เอฟ ซี ก็ที่บ่ถูกบ่ต้องบ่ควรก็ขอโทษขออภัยมาณจุดนี้คำเว้าคำจาอาจสิแบบว่า บ่เสถียรปานใดเนาะพี่น้องเนาะแก้วก็ ใส่ภาษาไทยยังบ่ค่อย ปัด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 ปานใด <laughs> ไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะพี่น้องขอขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบาย